อากาศร้อนนะครับก็ไม่ร้อนใจเท่ากับวันนี้เราทำงานเต็มที่แล้วมีรายได้เท่าเดิม วันนี้เลยอยากเชิญชวนเพื่อนๆที่ต้องการหาเงินเพิ่ม เพื่อเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และก็เก็บออมเพื่อตัวเราเองในวัยเกษียณหรือตอนเราแก่ ที่หมดแรงทำงานแต่เราต้องใช้เงิน นะครับ แต่วันนี้รายได้เรายังคงเดิม ไม่มีเหลือที่จะเก็บมากพอนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานกับบริษัทไทยประกันชีวิต มาร่วมกันนะครับ ชวน คนรอบตัว เพื่อนๆ คนรู้จักญาติพี่น้อง ให้รู้จักการวางแผนการออมเงิน เพื่อตัว เขาเองในการที่ ออมเงินในรูปแบบประกันชีวิตจะได้อะไรบ้างก็คือ หนึ่ง เป้าหมายในการเก็บเงินสะสมเงินเพื่อบั้นปลายชีวิต สอง ถ้าโชคร้ายเกิดจากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควร คนข้างหลังที่เขารักลูกและภรรยาคุณพ่อคุณแม่ ก็จะได้มีเงินสดก้อนหนึ่งจากทุนประกันชีวิต เพื่อ เอาไปใช้จ่าย นะครับดำรงชีวิต ในวันที่เราไม่อยู่บนโลกใบนี้ไปแล้วนะครับ ก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีคุณค่าได้ช่วยเหลือสังคมและผู้อื่น และก็ยังมีรายได้ตอบแทนให้เรานะครับ จากการแนะนำในการชวน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราไปชวนลูกค้าออมเงิน จะนำส่งบริษัท ประกันชีวิต นะครับ ทั้งหมด ส่วนบริษัทก็จะให้ รายได้ค่าตอบแทนจากการวางแผนการเงินของลูกค้านะครับ ชดเชยมาให้กับเรานะครับ ก็เป็นอาชีพที่ ความเสี่ยงน้อยมากนะครับ และได้ผลตอบแทนค่อนข้าง เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็เลยอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ สนใจลองมาศึกษาดูก่อนได้ ถ้า ดี เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดทำแล้ว ไม่ตรงกับความต้องการหรือนิสัยของเรา ก็แค่ ออกจากอาชีพ แต่เราจะได้ความรู้ติดตัวไปแน่นอนว่าการออมเงิน สำคัญกับชีวิตเรายังไงนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่าน นะครับ ทักเข้ามาสอบถามมาปรึกษาดูได้นะครับ อาชีพนี้ดีจริงนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมทำมาแล้ว สิบ ปี นะครับ และก็ไม่ได้อยากจะออกจากอาชีพนี้เลยนะครับ เพราะ ทำให้ชีวิตผมเนี่ยมีความสุขมากจากการทำงานงานนี้นะครับ เข้ามาทำกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ